สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเรียนเรื่องการหาร การหารในที่นี้จะอยู่ในเนื้อหาของป.3 นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็ต้องเป็นการเรียนออนไลน์เนาะ นักเรียนที่โรงเรียนของคุณครูนะคะ ก็จะเข้ามาดูวิดีโอนี้กัน อาจจะดู ทันทีหรืออาจจะดูย้อนหลังก็ไม่เป็นไร การหารคืออะไร การหารก็คือการนำ จำนวนจำนวนหนึ่งแบ่งออก ครั้งละเท่าๆกัน โดยที่อาจจะแบ่งแล้วเพียงพอ พอดีเลย เราเรียกว่าการหารลงตัวไม่เหลือเศษ หรือแบ่งไม่พอดีเราก็จะมีการเหลือเศษ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันเป็นยังไง ทีนี้การหารมีวิธีทำ2วิธี คือการหารยาว และการหารสั้น เดี๋ยวเราก็จะมาดูการหารยาวกันก่อน การหารยาวคืออะไร การหารยาวนะคะ ก็คือการ หาร โดยนำตัวหาร ไปหารตัวตั้งทีละหลัก ทีละหลักนะคะ โดยหารจากทางไหนก่อน ทางซ้ายมือก่อนเลย แล้วไปทางขวามือเรื่อยๆจนหมด แล้วถ้ามันหารลงตัวอย่างที่ครูบอกข้างต้น ถ้าหารลงตัวมันจะมีเศษเป็น0แต่ถ้าหารไม่ลงตัวนั่นก็คือจะมีเศษ1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ แต่ไม่ถึงตัวหารนะคะ ถ้ามันเศษมันเท่ากับตัวหารแสดงว่าเราหารผิดนะ เพราะถ้าเศษเท่ากับตัวหารแสดงมันยังมีการหารเกิดขึ้นได้อยู่ทีนี้ขั้นตอนการหารยาวเป็นอย่างไร ข้อที่1เลย เขียนเครื่องหมายหารยาว เครื่องหมายหารยาวเป็นยังไง นี่เลย ตัวนี้เลย ตัวนี้ เป็นเครื่องหมายหารยาว ข้างนอก และ ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าเครื่องหมายหารเนี่ย เราจะนำตัวหาร มาเขียน และนำตัวตั้งมาเขียนด้านในก่อน เขียนแค่สีน้ำเงินกับสีแดงก่อนนะ ส่วนด้านบน สีส้มเนี่ยเป็นผลหาร ซึ่งเราต้องท่องสูตรคูณได้ ท่องสูตรคูณ ได้ ถ้าท่องสูตรคูณได้หาผลหารได้แน่นอนทีนี้ พอเขียนสีน้ำเงินกับสีแดงตรงนี้มาเรียบร้อยแล้ว การหารที่จะได้ผลหารด้านบนสีส้มมาเนี่ย ขั้นตอนที่2เลย หารทางซ้ายมือสุดก่อน ทางซ้ายมือสุดคืออะไร ก็คือเลข3 3ตัวแรกนี้คือตัวตั้งนะคะ ตัว ตั้ง เอ้ย ไม่ใช่ ตัวหาร 3 ตัวแรกข้างหน้าคือตัวหารนี่ และด้านใน 3 ตัวแรกคือตัวหาร ด้านในตัวนี้ 36 เนี่ย คือตัวตั้ง โอเค เราใส่ตัวหารตัวตั้งเรียบร้อยแล้ว หารทางซ้ายมือก่อน ทางซ้ายมือหลักที่ 1 คือหลัก 10 เพราะ 2 หลักเนาะ หลัก 10 คือ 30 3 คูณอะไร ถามตัวเอง 3 คูณอะไรได้ 3 แน่นอน 3 คูณ 1 เป็น 3 ใส่ 1 ไว้ด้านบน เราเรียกว่าผลหาร ไว้ด้านบนเลย หาร 3 ได้ 1 เราก็ 3 คูณ 1 แล้วเราก็มาใส่ข้างล่างเป็น 3 หลังจากนั้นเอามาลบกัน 3 ลบ 3 เหลือ 0 ซึ่งเราละเอาไว้ 0 ไม่เขียนเพราะมันไม่มีค่านะคะ ถ้าอยู่ด้านหน้า ทีนี้เสร็จแล้วเราก็นำ 6 ลงมา เป็น 6 อยู่ตรงนี้ แล้วถามตัวเองต่อว่า 3 คูณอะไรได้ 6 3 1 3 3 2 6 ก็มาใส่ไว้ด้านบน ใส่ผลหารให้ตรงกับตัวที่เราหาร ในที่นี้คือหาร 6 เราก็เขียน 2 ให้ตรงกับ 6 3 2 เป็น 6 ใส่ด้านล่างอีกเหมือนเดิม ครูเลยมาขั้นตอนที่ 3 แหละ 3 2 6 ใส่ด้านล่างอีกเหมือนเดิม แล้วลบกันเหลือ 0 เหลือ 0 ตรงนี้เรียกว่าเศษจากการหาร เศษเหลือ 0 นั่นแสดงว่าหารลงตัวนั่นเอง ทีนี้พอหารเสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ ตรวจสอบคำตอบว่ามันถูกต้องหรือเปล่า โดยการหารตรวจสอบคำตอบจะคู่มากับการคูณนั่นเอง คูณยังไงให้เราไปพิจารณาที่ตัวหารกับผลหาร ก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้าเครื่องหมายและด้านบนเครื่องหมายนำมาคูณกัน ตัวหารคูณผลหารและบวกด้วยเศษจากการหารจะมีค่าเท่ากับตัวตั้งนั่นเอง ตัวที่อยู่ในเครื่องหมายหาร ถ้าตรวจสอบแล้วถูกต้องค่ามันจะเท่ากัน เช่น ข้อนี้ตัวหารเราคือ 3 ผลหารเราคือ 12 นำมาคูณกัน 3 คูณ 12 ได้ 36 บวก 0 ก็เลยเท่ากับ 36 ซึ่งมันเท่ากันนั่นเอง 36 ก็เท่ากับ 36 ของตัวตั้ง แสดงว่าข้อนี้ถูกต้อง ทีนี้ดูขั้นตอนกันไปและอาจจะงงอยู่ ดังนั้นมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างในที่นี้เป็นการหารตัวตั้ง2หลัก โดยที่ตัวหาร 1 หลักก่อน การหารยาวนะคะมา 2 หลักก่อน เดี๋ยวค่อยไป 3 หลัก 4 หลักมันเป็นยังไง อันดับแรกเขียนเครื่องหมายหาร ตัวหารคืออยู่ด้านหลังนี้ 4 ตัวตั้งคืออะไร 84 เอามาใส่เลย ทีนี้ก็หารทีละหลักทีละตัวนะคะ จากทางซ้ายมือก่อน ซ้ายมือหลักแรกก็คือ 8 หรือ 80 นั่นเอง 4 คูณอะไรได้ 8 เราก็ท่องสูตรคูณไปเลย 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 แสดงว่า 2 ใส่ด้านบน 8 และคำตอบ 4 คูณ 2 เป็น 8 ให้ใส่ด้านล่างให้ตรงกับ 8 นำมาทำอะไรกัน นำมาลบกันนั่นเองนำมาลบกัน 8 ลบ 8 ก็เหลือ 0 แล้วก็นำ 4 ลงมา ต่อมาก็ 4 หาร 4 ถามตัวเองต่อ 4 คูณอะไรได้ 4 ก็ 4 คูณ 1 เป็น 4 นั่นเอง นำมาใส่ให้ตรงกันแล้วก็ลบเหลือ 0 แสดงว่าเศษในข้อนี้เท่ากับ 0 นั่นแปลว่าหารลงตัวพอเราได้การหารเสร็จสรรพแล้ว ได้ผลหารแล้วต้องตรวจคำตอบ ตรวจคำตอบก็คือนำตัวหารของเราคือ 4 คูณกับผลหารก็คือ 21 แล้วบวกด้วย 0 ต้องเท่ากับ 84 จริงไหมลองมาคิดกัน 21 คูณ 4 4 1 4 4 2 เป็น 8 84 บวก 0 ก็เท่ากับ 84 ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่ากับ 21 นั่นเองนะคะมาดูตัวอย่างที่ 2 ต่อ ตัวอย่างที่ 2 56 หาร 4 ได้เท่ากับเท่าไหร่ อันดับแรกเขียนเครื่องหมายหาร ตัวหารไว้ด้านหน้าคือ 4 และตัวตั้งคือ 56 นักเรียนต้องพิจารณาให้ได้ว่าอะไรคือตัวตั้ง อะไรคือตัวหาร เพื่อนำมาใส่ในเครื่องหมายให้ถูกต้อง ต่อมาก็หารเลย หารจากทางซ้ายไปก่อน ทางซ้ายสุดก็คือ 5 4 อะไรได้ 5 4 คูณ 1 เป็น 4 4 คูณ 2 เป็น 8 อ้าว เลยแล้ว ถ้าเลยแบบนี้ให้นักเรียนเอาตัวที่น้อยกว่าตัวที่จะหารนะคะ ดังนั้นก็เลยกลายเป็น 4 คูณ 1 เป็น 4 นำมาลบกัน ทีนี้ลบกันแล้ว5ลบ4เหลือ1นักเรียนต้องเขียนเอาไว้ก่อนนะ และนำ6ลงมาเพราะ4หาร1ไม่ได้และนำ6ลงมา แสดงว่า4ต้องหารอะไร4ต้องหาร16 4คูณอะไรได้16นักเรียนก็ท่องต่อ4คูณ2เป็น8 4คูณ3เป็น12 4คูณ4เป็น16นักเรียนก็ใส่4เอาไว้ด้านบนให้ตรงกับเลข6เป็น16แล้วก็นำมาลบกัน16ลบ6เหลือ0หารลงตัวอีกแล้ว เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ต้องตรวจคำตอบทุกครั้งเพื่อความแม่นยำนะคะ ตรวจคำตอบให้เรานำตัวหารคูณผลหาร4คูณ14และบวกด้วยเศษคือ0ต้องเท่ากับ56มาดูกันว่าจริงไหม14คูณ4 4คูณ4เป็น16ใส่6ทด1 4 1 4ทด1เป็น5บวก0ก็เลยได้เท่ากับ56เท่ากันแสดงว่าข้อนี้ตอบ14ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆอันนี้เป็น2หลัก3หลัก4หลักถ้าทำ2หลักได้3หลัก4หลักก็สบายมากมาดู2หลักกันบ้าง2หลักแน่นอนเขียนเครื่องหมายไปก่อนตัวตั้งตัวหารคืออะไรก็นำมาใส่ตัวหารคือ5ไว้ด้านนอก ตัวตั้งคือ72อันดับแรกหารทางซ้ายก่อนแสดงว่าต้องหาร7ก่อน5คูณอะไรได้7 5คูณ1เป็น5 5คูณ2เป็น10 5คูณ3เป็น15อ้าวเลย7แล้วนั่นแปลว่าต้องเอาที่น้อยกว่า7แสดงว่า5คูณ1เป็น5แล้วนำมาลบกัน7ลบ5เหลือ2และนำอะไรลงมา นำ2ลงมาเพราะ5หาร2ต่อไม่ได้และนำ2ลงมาแสดงว่า5ต้องหาร22ท่องต่อ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25อ้าวเลยไปอีกแล้วดังนั้นเอาตัวที่น้อยกว่า5คูณ4เป็น20ลบกัน เหลือ2นั่นแปลว่า จะตอบเท่านี้ไม่ต้องเติมอะไรใดๆทั้งสิ้นเพราะตรงนี้ก็คือเศษของการหารระหว่าง72หารด้วย5เศษที่เหลือก็คือ2นั่นเอง แสดงว่าข้อนี้ตรวจคำตอบหารเสร็จแล้วต้องตรวจคำตอบ ข้อนี้หารไม่ลงตัวเพราะเหลือเศษจริงไหมเรามาดูกัน ตัวหารคูณผลหาร5คูณ14และบวกด้วยเศษก็คือ2ต้องเท่ากับ72 14 คูณ 5 5 คูณ 4 20 ใส่ 0 ทด 2 5 1 5 ทด 2 เป็น 7 แต่ยังไม่จบ 70 70 บวก 2 ก็เท่ากับ 72 มีค่าเท่ากัน ดังนั้นข้อนี้การตอบเวลาเหลือเศษการตอบนะคะ เราจะตอบแบบนี้ ตอบ 72 หาร 5 ได้ 14 เศษ 2 นั่นเอง ข้อตัวอย่างที่ 4 ตัวหารคือ 8 ตัวตั้งคือ 99 เหมือนเดิม นำตัวตั้งไว้นอกเครื่อง นำตัวหารไว้นอกเครื่องหมาย นำตัวตั้งใส่ไว้ด้านใน 8 คูณอะไรก่อนเลย 8 คูณทางซ้ายสุด ซ้ายสุดก็คือ 9 8 ไม่ใช่ 8 คูณ ขออภัยค่ะ 8 หาร 9 ก่อน 8 หาร 9 ก็ถามตัวเองว่า 8 คูณอะไรได้ 9 8 คูณ 1 เป็น 8 8 คูณ 2 เป็น 16 อ้าว เลย 9 ไปแล้ว ดังนั้นเอาตัวที่น้อยกว่า 8 คูณ 1 เป็น 8 นั่นเอง ลบกันเหลือ 1 ต่อมา 8 หาร 1 ไม่ได้แล้วก็นำ 9 ลงมา 8 หาร 19 ท่องสูตรคูณต่อ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 24 เกิน 19 แล้วเอา 8 2 16 ลบกันเหลือ 3 แสดงว่าเศษในที่นี้ข้อนี้หารไม่ลงตัวอีกแล้ว เศษก็คือ 3 นั่นเอง ดังนั้นตรวจคำตอบ ตัวหาร 8 คูณผลหาร 12 บวกเศษคือ 3 ต้องเท่ากับ 99 มาดูกันว่าจริงไหม 12 คูณ 8 อ้าว ท่องสูตรคูณได้นี่ 12 คูณ 8 ได้เท่าไหร่ 96 ต่อมา 96 บวกเศษอีก 3 96 บวก 3 ก็ได้ 99 ซึ่งตรงกัน ดังนั้นข้อนี้คำตอบของเราก็คือ 12 เศษ 3 เราก็ตอบ 12 เศษ 3 หรืออาจจะทวนโจทย์มา โจทย์คือ 99 หาร 8 ได้ 12 เศษ 3 นั่นเอง เมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถทำใบงานที่ 1 และใบงานที่ 2 ได้ ใบงานที่ 1 คืออะไร ใบงานที่ 1 นะคะ นักเรียนก็ไปทำใบงานที่ 1 ซึ่งใบงานที่ 1 เนี้ย ถ้านักเรียนทำไป นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามันหารลงตัว ต่อมาใบงานที่ 2 มี 12 ข้อนะคะ ใบงานที่ 2 เหมือนกันเลย 2 หลักกับ 1 หลัก ตัวตั้ง 2 หลัก ตัวหาร 1 หลัก ถ้าทำไปก็จะเห็นว่ามันหารไม่ลงตัวก็คือเป็นเศษนั่นเอง ถ้านักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วนักเรียนก็สามารถทำได้ทั้ง 2 ใบงานนี้เลย ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็ถามคุณครูได้เลยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป